เจ้าก็ตอนนี้เราอยู่ที่ในงานสืบสานตำนานไทลื้อนะเจ้าก็มีของจัดหนักเลย อย่างเช่นนี้เจ้า น้ำอ้อยถือได้ว่าเป็น หวานหวานนะสามารถกินที่นี่นะเจ้าก็สามารถนำมาไป แปรรูปไปใจในการประกอบอาหารก็ได้เนาะเจ้าแล้วก็ห้ามลืมนะเจ้ามาถึงก็ซื้อข้าวโพดไปฝากกับคนที่บ้านเลยนะเจ้า โอ้โหนะ เจ้าค่ะ
ข้าวโคบเตียนเอาข้าวเหนียวเนี่ยแป้งข้าวโคบนี่ใจ ข้าวเหนียวหนึ่งแล้วก็ผสมกับน้ำอ้อย น้ำอ้อยก็แล้วเอามาผลิตมาผสมกันก็มาทำเป็นแผ่นแล้วก็แอนเป็นข้าวโคบเลยเจ้า ของหนึ่งเมืองเจ้า วิธีทำกับข้าวเหนียวผสมกัน เจ้า กินแล้วก็หอมอร่อยนะ
เจ้าการมาแอ่วที่นี่นะเจ้ารู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเขาหันมีความหลากหลายเนาะแบบว่าการแต่งโต๊ของหมู่พี่น้องเจ้าไทลื้อนะเจ้าก็รู้สึกว่าแบบแต่ละคนนี่ก็แต่งโต๊ได้อย่างสวยงามนะเจ้าแล้วก็ทั้งอย่างหนึ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือว่าการที่เราได้มาสัมผัสมาแอ่วเนาะทำให้เราได้หันวิถีชีวิตของเปิ้นนะเจ้าเปิ้นก็ได้มีการสาธิตการว่าจะเป็นการต้อผ้าก็ดีนะเจ้าหรือว่าจะเป็นในส่วนของการแปลงข้าวโคบข้าวแคบนะเจ้าก็ตะกี้มีโอกาสได้ไปโฮมาก็รู้สึกว่าประทับใจในงานครั้งนี้นะเจ้าก็คิดว่าในครั้งต่อไปถ้าเกิดไผที่ไม่ได้มาแอลก็อยากจะเชิญมาแอลกันนั่นแหละเจ้า
ครับที่นี่ก็ที่บริเวณโรงเรียน อนุบาลนะครับเชียงคำนะหรือโรงเรียนบ้านท่าเดิมนะครับและก็บริเวณที่ ติดกับวัด พระธาตุสแวนนะครับที่ด้านหลังผมนี้นะครับก็เป็นซุ้ม ขายอาหารพื้นเมืองนะครับโดยเฉพาะอาหารไทยลื้อและก็อาหารต่างๆมากมายนะครับ ลองไปเยี่ยมชม บูธอาหารพื้นเมืองของไทยลื้อหน่อยนะครับ
พี่เดี๋ยว สวัสดีค่ะ
ครับและอีกมุมนี้เช่นกันนะครับเป็นมุมที่ทางเครือข่ายสินค้าโอท็อปนะครับของอำเภอเชียงคำภูซางแล้วก็ เครือข่ายของโอท็อป อำเภออื่นด้วยแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะครับไปเยี่ยมชมโอท็อปซุ้มโอท็อปกันดีนะครับดีกว่านะครับ
จัดเจอโมโย เชอห้าเดินตั้งแต่เมืองโก12ปันนามาฮอดเมืองไทย พี่น้องใจเหนือเจ็ดจังหวัดภาคเหนือตอนบุญพะเยาลำพูนน่านแปรเชียงใหม่เมืองน่านลำปางพี่น้องเชียงไฮ้โอ้ยตุ้มใจหมอกแล เสมอยอด เงาวันตา ตาเทวดา เทวดาเมืองบนพระธาตุสบแวนเจ้าลาเมืองแม่นพระ ตุนโลงพระเจ้านั่งเลี้ยงพระหินตุงก็เป็นเด่น ตามกำแหง
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเปิดงานสืบสานร้อยใจไทยลื้อน้อมเกล้าเจ้ามิ่งเมืองณ วัดพระธาตุสบแวนจังหวัดพะเยา วันนี้เวลา 17:25 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปทรงเปิดงานสืบสานร้อยใจไทยลื้อน้อมเกล้าเจ้ามิ่งเมืองณ วัดพระธาตุสบแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องท้ายที่นั่งบูชาพระประธานภายในวิหารและทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่เจ้าอาวาสและสามเณรพร้อมทั้งทรงจุดเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระธาตุสบแวน สำหรับงานดังกล่าวจังหวัดพะเยาร่วมกับพ่อค้าประชาชนและสมาคมไทยลื้อจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 81 พรรษาและเพื่ออนุรักษ์ตลอดจนเผยแพร่ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยลื้อให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายโดยมีการร้องลำนำขับลื้อยอยศยิ่งเจ้ามิ่งเมืองโดยผู้แทนชาวไทยลื้อจาก 7 จังหวัดภาคเหนือซึ่งมีเนื้อหากล่าวถึงการถวายพระพรและเทิดทูนพระเกียรติคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อพสกนิกรทั่วทุกหมู่เหล่าที่อาศัยอยู่